สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนถ่ายคลิปอยู่บริเวณพื้นที่ชุมชนนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ในกรุง Manila ของประเทศ Philippines ครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกกันว่า Divisieria นะฮะ ก็อยู่บริเวณพื้นที่ถนนอาวาราโดนะครับในกรุง Manila นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาถ่ายคลิปบรรยากาศของชุมชนนะฮะ แต่ผมจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศของเป็นสะพานข้ามคลองหรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำนะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่าสะพานฮองบอนนะครับ เป็นสะพานที่เอาไว้ข้ามแม่น้ำเอสเตเลียนะฮะ ตรงด้านข้างนี่สังเกตนะว่าจะมีพวกเด็กวัยรุ่นนี่กำลังเล่นบาสกันนะครับ ที่ Philippines เนี่ยกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยก็คือบาสเกตบอลนะฮะ ก็แตกต่างจากประเทศอื่นๆในโซนภูมิภาคอาเซียนที่นิยมฟุตบอลนะฮะ ที่ Philippines เนี่ยบาสเกตบอลค่อนข้างที่จะได้รับความนิยม แล้วก็มีผู้คนหลากหลายที่เล่นกัน แล้วก็เป็นกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศด้วยครับ กีฬาบาสเกตบอลของ Philippines เนี่ยถือว่ามีชื่อเสียงลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะฮะ นะครับก็จะเป็นจุดบริเวณด้านหน้าของสะพานฮองบอนนะครับเอาครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็น สะพานข้ามคลองหรือว่าข้ามแม่น้ำเอสเตเลียนะจากฝั่งของ Divisieria นะครับ ตรงถนนอาวาราโดครับจะไปบริเวณของย่าน ไบนันโดไชน่าทาวน์หรือว่าย่านไชน่าทาวน์ของกรุง Manila นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะเดินพาชมบรรยากาศครับ ก็บรรยากาศนี่ไม่ค่อยน่าที่จะอภิรมย์เท่าไหร่นะฮะ ดูบรรยากาศรอบข้างของแม่น้ำเอสเตเลียครับ ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยขยะนะครับ แล้วก็มีมลพิษมากมายนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสีดำนะครับ เป็นน้ำเน่าเลยนะฮะ นี่ครับขยะนี่ค่อนข้างจะลอยเกลื่อนทีเดียวนะฮะ คลิปนี้นี่ก็ผมไม่ได้มาเน้นถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยงามนะฮะ เน้นมาถ่ายให้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนนะครับ แล้วก็บรรยากาศของกรุง Manila นะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศรอบนอกโซนย่านมากาตินะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับที่กรุง Manila นะฮะ นี่ครับพื้นที่ของคลองเอสเตเลีย หรือว่าแม่น้ำเอสเตเลียนะฮะ ส่วนสะพานตรงนี้ก็คือ สะพานฮองบอนนะครับเนี่ยครับเขามีคำเขียนด้านหน้าครับเป็นป้ายเขียนว่า Hong Bon Bridge นะครับ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะเพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า พวกคนที่ก่อสร้างเนี่ยจะเป็นคนเชื้อสายจีนนะฮะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1969 ครับหรือตีเป็นพศก็คือปี 2512 นะฮะ จุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานที่ใช้ข้ามคลองกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถเดินข้ามคลองกันได้ตลอดนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนมาสัญจรหรือว่าเดินข้ามคลองตรงนี้เนี่ยกันอยู่แทบตลอดนะฮะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นนะ ประมาณ 17:40 น.นะครับ ก็เป็นสะพานข้ามคลองขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ถือว่ามีความสำคัญครับ ใช้ในการข้ามแม่น้ำหรือว่าคลองเอสเตเลีย แล้วก็ข้ามจากฝั่งย่าน Divisieria ครับไปยังย่านไชน่าทาวน์ของกรุง Manila นะครับ เนี่ยครับบริเวณตรงนี้นี่เราก็จะเห็นพวกบรรดาเป็นตึกแล้วก็อาคารต่างๆนะครับ เนี่ยครับตั้งอยู่เรียงรายนะฮะ ตึกตรงนี้นี่ก็อาจจะไม่ค่อยใหม่มากเท่าไหร่นะเป็นตึกที่ค่อนข้างเก่าเพราะว่าชุมชนตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็เป็นชุมชนเก่าแก่ของกรุง Manila นะฮะ แต่น่าเสียดายนะบรรยากาศตรงนี้นี่ แม่น้ำลำคลองนี่ไม่ได้รับการดูแลหรือว่าพัฒนาทำให้มีขยะลอยเกลื่อนแล้วก็เต็มไปด้วย น้ำเน่าแล้วก็เป็นน้ำเสียที่ไม่ได้รับการบำบัดนะฮะ นี่ครับก็จะมีผู้คนผ่านสัญจรไปมาอยู่ตลอดนะฮะ เพราะว่าจุดบริเวณย่านไชน่าทาวน์นะก็ถือว่าเป็น ย่านที่มีความสำคัญของกรุง Manila นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นแบบนี้นี่ผู้คนเลิกงานก็จะผ่านสัญจรกันอยู่ตลอดนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณจุดของ ย่านไบนันโดไชน่าทาวน์กันนะฮะ เนี่ยหลังจากที่ข้ามสะพานฮองบอน นะครับเรามาข้ามจุดของสะพานฮองบอนกันนะฮะ ด้านนี้ก็ จะเป็นฝั่งของย่านตรงไชน่าทาวน์แล้วนะ นี่ครับทางที่จะเดินไปยังฝั่งของย่านไชน่าทาวน์นะก็มีการสร้างสีสันด้วยการทาสีกำแพงนะให้มีความสดใสสวยงามนะฮะ เนี่ยครับก็จะเป็นหลากหลายสีสันนะสีแดง สีขาวสีม่วงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะมีการเป็นวาดภาพด้วยนะฮะ ก็เป็นภาพแนวแบบพวกกึ่งๆแบบ street art นะฮะ นะครับก็มีผู้คนมากมายครับในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะ ในการเดินผ่านสัญจรตรงจุดของสะพานฮองบอนนะฮะ นี่ก็จะไปยังบริเวณจุดของย่านไชน่าทาวน์ในกรุง Manila นะฮะ ย่านไชน่าทาวน์ก็ถือว่าเป็นย่านที่จะมีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่นะครับ นะครับเดินตรงไปก็จะเป็นจุดของย่านไชน่าทาวน์แล้วนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่ผมได้ถ่ายคลิปมาฝากกันนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสะพานฮองบอนครับซึ่งเป็นสะพานข้ามคลองเอสเตเลียซึ่งตั้งอยู่ในกรุง Manila ของประเทศ Philippines ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ